YouTube นะครับเนี่ย ไปถ่าย
โอ้ป่านนี้จะเป็นตัวจริงเลยเนาะ โอ้มันแสดงคักอะไร
ตั้งแต่เฮาเฮาเบิ่งตลกตั้งแต่
แม่นไปใหญ่
อันนี้ละ
น้อยเนาะ
แม่นเพื่อใหญ่
ใหญ่นายานี่นะกำนกประดนนะคณะเดีย
เออเฮาเบิ่งตลกหั่นนะอยู่
อ๋อ
วกัน
น้ำนกพดลนั่น
เกิดมีท่านแล้วสนะผมก็ได้
ทัน
อุ้ยเบิ่งเราแสดงและเอ็ดอันกับอีตา
คักแทโม โมลานะ
เออ โทรมากินข้าวแล้วคอยเบิ่งแล้วเฮ้ยใหญ่นายานมาแล้วสิโลตัวเอา
แม่น คักเทเด้อไปเบิ่งแม่อันขนาดเพชรทอง
อันนี้อ่ะ นี่นี่
ป้ากาแฟจะบอก กาแฟจะบอก
ยังบ่ทันได้กินได้มื้อนี้
เอาอยู่เนาะมีหวานเนาะ
เอาแก้วเดียวค่ะกินสองคน
โอเคโอเค ไปแล้วรับออเดอร์แล้ว
คือว่าลุงพลสิมาจะมา
<laughs> ไป ไปซื้อกาแฟให้ป้าจำลองป้าถอนนะครับ บรรยากาศทางเข้าร้านกาแฟ กาแฟหนึ่งแก้วครับไม่หวานครับ ของป้าจำลองป้าถอนครับ นี่ก็น้องนิวนะครับ
คลิปแรกก็ต้องถ่ายนานขนาดนั้นก็ได้มั้ง
เมนูนะครับที่ร้านก็ แบบง่ายๆนะครับกาแฟโบราณนะครับยี่สิบบาทนะครับ ร้อนสิบบาทปั่นยี่สิบห้านะครับ ครับ
ทำคลิปก็ทำสั้นๆไม่ใช่ไลฟ์สด
นี่ก็ยูพี่ยูทูบเบอร์ก็ยังอยู่ที่ใหญ่หน้ายานอยู่ฝั่ง หน้าบ้านลุงพลนะครับ เดินเลาะตลาด นี่ก็บรรยากาศวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟสักครู่จะไปส่งป้าจำลองและป้าถอน โดยน้องนิวนะครับ
สองแก้วเหรอ
แก้วเดียวครับ ป้าบอกแก้วเดียวกินสองคน เอาไม่หวานอร่อยอร่อยเหมือนเดิม นี่นี่คือชงกาแฟนะครับ วันนี้ก็น้องนิวก็มาเปิดกาแฟช่วง ประมาณเที่ยงนะครับเพราะว่า พอดี ต้องทำหมูยอด้วยนะครับแล้วก็ส่งของให้ลูกค้านะครับ เอฟ ซี ที่สั่งของมานะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจติดตามนะครับ กาแฟกกอกนะครับน้องนิวและพี่กิก็ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ กาแฟป้าจำลองได้นะครับเดี๋ยวเราไปส่งกาแฟป้าจำลองครับนี่ กาแฟกกอกหมูยอน้องนิวอร่อยอร่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกป้าค่อนข้างเดินมาลำบากนะครับ ก็เลยบริการส่งถึงที่นะครับ ข้ามถนนมานิดนึงก็ถึงแล้วนะครับร้าน ตำแหลกป้าถอนป้าจำลอง นี้สำหรับเบอร์โทรนะครับของป้าถอนป้าจำลอง
ตะกี้นะมันมีอยู่ลายโทนค่ะแล้วก็ ตากเป็นอะไรโมโห
ที่หลายๆท่านถามมานะครับ
พอเฮ็ดโทรศัพท์ไม่ลบ
กาแฟมาละจ้า
สิได้เงินได้ทองหรือเปล่า เดือนนี้ อุกอัง
ถึงถึงลอตเตอรี่ยังว่าบ่ได้เงินอยู่ได้เรียบร้อย
โอ้ยสองพันแล้วนะนี่
นี่อร่อยไหมครับ
นักลิ้นลิ้นแบบใด
ฝากร้านกาแฟด้วยนะครับป้าจำลองฝากร้านกาแฟลูกหลานด้วยนะครับ กาแฟกกอก
แซ่บเป็นจังไดยาย
กาแฟน้องนิว
เออ
กาแฟกกอกครับ
หันหากล้องเพิ่นพุ่นตัว
พ่อก็อยากเบิ่งเนาะ
หันหาหนูเราบ่ได้เห็น
ฝากอยู่แล้วเพราะว่ากาแฟนี่ก็หลานชายหลานค่อยเด้อบ่แม่นของไผ่ได้พี่น้องเดียวกันนี่
ครับ ฝากช่องนะครับ
ถ้าเอฟ ซี ยายมาก็ ให้มาอุดหนุนกาแฟน้องนิวบ่
กาแฟกกอก
ฮะ
ชงโดยน้องนิว
กาแฟกกอกชงด้วยน้องนิวและพ่อและแม่
ครับผม
ชงด้วยกันนั่นแหละ
ครับผม
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ให้มาอุดหนุนแซ่บแซ่บสั่งแบบไหนเขาก็ทำให้แบบนั้น
ครับผม
สั่งขมก็ทำให้ขม <laughs> สั่งหวานก็ทำให้หวาน
<laughs> สั่ง
มีอะไรมั่ง
มีชาเย็น
ชาเย็นนมเย็นชาเขียว
นมเย็นชาเขียว
เออ
แล้วก็มีปั่นด้วยครับ
มีปั่นแล้วก็นมนมหวานบอกอัน
นมนมเย็นมีครับ
นมเย็น
ครับผม แล้วก็มีจำหน่ายหมูยอและลูกชิ้น
ตรงข้ามนะคะตรงข้ามบ้านลุงพลเลยค่ะ
ข้ามนี่ใกล้ๆนะครับตรงข้ามกับร้านส้มตำเลยนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ตรงข้ามกับร้านส้มตำเลยนะครับ
แซ่บแซ่บกินทุกวันยายนะ
ครับผม
ส่งให้ทานทุกวันนะถ้ายายไม่ทานกาแฟยายก็ทำงานบ่ได้เด้อมันเมื่อยเด้อ
ครับ ฝากฝากช่องนะครับช่อง YouTube
ช่อง YouTube ช่องอะไรคะของคุณ
กาแฟกกอกครับ
กาแฟกกอกค่ะ
ครับขอบคุณมาก
กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะเด้อ
ครับผม
มาช่วยอุดหนุนแล้วก็ ช่วยมารับประทานกาแฟอร่อยอร่อยอร่อย
กาแฟกินกับส้มตำได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
โอ้ยแซ่บนัวหลายกว่าเก่า
แซ่บนัวหลายเนาะ
เพราะว่ากินส้มตำเผ็ดแล้วก็ไปกินกาแฟเย็นมันถูกต้องแล้ว
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ
จ้า เชิญเลยค่ะ เอฟ ซี ยายจำลองด้วยนะทุกคน ทุกคนที่มานี่ค่ะ
ครับ
มาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับผม
แล้วก็อย่าลืมอะไรนะป้าจำลองสหายลุงพลช่องป้าจำลองสหายลุงพลด้วยนะ
โอ้ยลืมจะขายของคนอื่นของเจ้าของก็บริขาย
ขายต่อยายขายต่อ
ขายต่อเลยดีขาย
อย่า
ขาย
ต่อ
ลืมอ่ะ
ต่อ
อ่า
ช่องป้าจำลองสหายลุงพลกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้
ครับผมโอ้ยสุด
อค่ะเด้อ
ขายต่อยัง
ยอดนะครับ ครับก็มีเท่านี้นะ
ขายต่อขายต่อ
ขายต่อเหรอ
ครับนี่
เจ้าเอาไหม
ส้มตำเห็นไหมครับร้านตรงข้ามกันเลยครับร้าน
ยังยัง มาลิ้นลิ้นแบบไหน
ตรงกันเลยนะครับร้านส้มตำป้าถอนป้าจะลองตำแหลกยี่สิบบาทนะครับ
รับไหนเลย
ก็ฝั่งถนนก็เป็นกาแฟกกอกนะครับ
ขาย
ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกาแฟกกอกนะคร
ด้วยขาย โอ้แสดังว่ากาแฟเจ้า
บ